คลิปนี้เราจะมาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung S23 Ultra กัน ตัวนี้เช็คจากหมายเลขโมเดลในโหมด Recovery นะ เดี๋ยวเอาหมายเลขโมเดลให้ดูนะครับ เวลาเราดูตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ จากนั้นนำหมายเลขโมเดลตัวนี้มาค้นหาใน Google ก็จะเจอรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ Android 14 อัปเดตล่าสุดเป็นบิต 13 นะ บิตคือโหมดความปลอดภัยของเครื่องนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการปลดครับทีนี้ วิธีการปลดเราลองปลดแบบโหมด ADB ลองดูก่อนนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม0ดอกจันสี่เหลี่ยม มันจะเด้งเข้าหน้านี้ แล้วลองปลดในโหมดของ Samsung ธรรมดานะครับ ลองปลดในโหมดฟังก์ชันนะ เลือกเป็นปลดแบบดอกจันสี่เหลี่ยม0ดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านจำเป็นต้องได้ปลดผ่านโหมด 9008 แทนนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมเร่งคลิปนะครับ ให้มันวิ่งเร็วนิดหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะนานนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะผ่านไหมนะครับ ตัวนี้ ในโหมดนี้ปกติจะปลดได้ใน patch ความปลอดภัยประมาณเดือน 6 2023 นะครับ ถ้าเกินนั้นอาจจะไม่ได้แล้วนะสำหรับในโหมด ADB นะครับ ถ้าไม่ได้เราก็จะเป็นต้องได้ปลดผ่านโหมด 9008 แทน เพราะว่าตัวนี้มันเป็น CPU snapdragon การเข้าโหมด 9008 ก็เข้าได้ 2 แบบนะครับ 1 ก็คือแกะฝาหลังจิ้มแผงวงจร อันที่ 2 ก็คือเข้าด้วยสาย edl นะ วิธีการเข้าด้วยสาย edl เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปจะวางคลิปไว้ให้ดูใต้คลิปนี้ก็แล้วกัน ลองแล้วรุ่นแรกแบบแรกนะ แบบ ADB ปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปลดผ่านโหมด 9008 ดูนะครับ ก็เลือกในรุ่นนี้นะเนี่ยครับ มันจะมี S23 Ultra ตัวนี้ผมจะเลือกบิต 6 เลยนะครับ แล้วเลือก Erase FRP พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะรอพอร์ตนะ รอพอร์ต 9008 ทีนี้เราก็เอามือถือเข้าโหมด 9008 เลย แล้วก็เสียบสายครับ ปรากฏว่าลองแล้วผ่านนะเนี่ยครับ พอผ่านแล้วก็จะขึ้น FRP โอเค ตัวมือถือเราก็จะบูตขึ้นมานะครับสำหรับท่านไหนอยากดูวิธีการทำสาย EDL แล้วก็เข้าโหมด 9008 นะครับ เดี๋ยวผมจะวางคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ เป็นคลิปแรกนะครับ วิธีการทำสาย EDL เพราะว่ามันจะนานนะครับ แล้วก็เข้าโหมด 9008 พอเข้าได้แล้วเราก็นำเสียบกับคอมนะครับ ก็จะปลดได้เหมือนกับคลิปนี้ โอเค หลังจากเราปลดเสร็จนะครับ มาดูกันทีนี้ เราจะทำการตั้งค่าเครื่องใหม่ครับ ก็ทำการเลือกเป็นไทยเลยนะครับ จากนั้นก็กดเริ่มครับ สังเกตง่ายๆนะครับ มือถือ Samsung ถ้าไม่ติด Gmail เนี่ย เราปิด Wi-Fi ไว้ เราสามารถกดข้ามได้ก็คือสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ จะไม่ติด Gmail แบบนี้ แสดงว่าผ่านแล้วนะเราก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น S23 Ultra เพื่อนสมาชิกส่งมาแก้นะครับ ตัวนี้ ราคาก็เป็นราคาช่างนะที่ทำให้นะครับ ราคากันเอง โอเค ตอนนี้ก็ตั้งค่าเป็นเครื่องใหม่นะครับทำเสร็จก็ส่งกลับให้ภายในวันนี้เลยนะครับเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ S23 Ultra นะครับ